สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำก๋วยเตี๋ยวห่ออร่อยๆทานกัน เป็นเมนูที่ทำทานง่ายๆทำขายก็ง่ายๆเช่นกัน วันนี้เชฟชาติจะให้คุณแม่เป็นคนทำให้ชมนะครับ ซึ่งเราจะทำกัน2ไส้ก็จะเป็นไส้กุ้ยช่ายแล้วก็ไส้หน่อไม้นะครับ กุ้ยช่ายล้างทำความสะอาดแล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วนำมาซอยเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่ครัวคุณแม่เขียงแล้วก็อุปกรณ์ก็จะดูบ้านๆอย่าดราม่ากันนะครับเป็นครัวแบบบ้านๆทำทานกันเองในครอบครัว หน่อไม้เหลืองก้อนล้างทำความสะอาดแล้วนำมาซอยเส้น แบบนี้เลยครับ ได้แล้วพักไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาทำไข่เส้นกันนะฮะ ตอกไข่แล้วตีให้เข้ากัน นำกระทะตั้งเตาแล้วลงน้ำมันนิดหน่อยเลี้ยงน้ำมันให้ทั่วกระทะแล้วนำไข่ลงไป เลี้ยงไข่ให้เป็นแผ่น กลับทั้งสองด้านนะครับแล้วก็นำมาซอยเส้นแบบนี้นะครับ เราจะใส่ไข่ทั้งสองไส้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กุ้ยช่ายและก็ไส้หน่อไม้ สูตรส่วนผสมเชฟชาติก็จะลงให้ตอนเช้าเช่นเคยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือผงปรุงรสน้ำตาลทรายส่วนผงชูรสเพิ่มเติมได้ตามชอบ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่น เราจะไม่ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วกันนะครับ ท่านผู้ชมสามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมให้ถูกปากได้ตามชอบ เป็นเมนูที่ทำทานง่ายๆจะทานเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นได้หมดเลยนะครับไม่อ้วน สามารถทานแทนข้าวได้เลยนะครับ ไส้กุ้ยช่ายเราจะเติมน้ำมันลงไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวกุ้ยช่ายนะครับ เราจะคลุกเคล้าขยำกับผงเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชาก่อนนะครับ ส่วนไส้หน่อไม้เราก็จะนำมาผัดให้รสชาติเข้ากัน จะลงแป้งมันละลายน้ำนิดนึงก็ได้นะฮะ ได้แล้วพักให้เย็น เราก็จะมาลงมือห่อกันเลยนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวแผ่นก็หาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไป อันนี้เชฟชาติไม่ได้ทำให้ชมนะครับเชฟชาติไม่มีอุปกรณ์พอดีว่าไม่ได้ทำงานแล้วนะฮะ เดี๋ยวเชฟชาติหาอุปกรณ์ได้เชฟชาติจะมาแจกสูตรก๋วยเตี๋ยวแผ่นนะครับรวมถึงก๋วยเตี๋ยวหลอดต่างๆวิธีห่อนะครับก็นำไส้ลงแผ่นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เก็บมุมข้างเก็บมุมล่างเก็บมุมบน ง่ายๆนะครับทำเหมือนกันเลยทั้งสองไส้นะฮะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็เลือกได้ตามชอบนะครับทำทานเองก็จะชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ได้แล้วนำไปนึ่ง 4-5 นาที เท่านี้ก๋วยเตี๋ยวห่อของเราก็พร้อมรับประทาน ซึ่งนี้ฝีมือเชฟชาติห่อนะครับ ได้แล้วจัดเสิร์ฟลงจานจะทานคู่กับซอสพริกเลยก็ได้ หรือจะทานคู่กับน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวห่อก็ดี เดี๋ยวเชฟชาติจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวห่อให้อีกทีนะครับ โรยเป็นกระเทียมเจียวหอมๆซ้ำลงไปด้านบน เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวห่ออร่อยๆก็ฝากลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ